สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันตัวครีมที่ตัวสาใช้แล้วเห็นผลมากๆเลยนั่นก็คือ ตัววีต้าสกินค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ตัวสาเป็นสิวจากการแพ้สารสเตียรอยด์นะคะ สิวเยอะมากๆเลย และหลุมสิวก็ลึกมากค่ะ พอสาได้มารู้จักตัวนี้ค่ะวีต้าสกินค่ะ บอกเลยค่ะว่าหลุมสิวหายหมดเลยค่ะ ดูใกล้ๆนะ จริงค่ะ ตัวนี้คือดีมากเลยค่ะ เป็นครีมที่เข้มข้นมากๆค่ะ คุณมาร์กหน้าก่อนนอนนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันค่ะ เพราะว่าครีมตัวนี้เข้มข้นมาก เราสามารถใช้วันเว้นวันได้ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งใช้ 3 วันหรือ 4 วันได้นะคะ ตัวนี้สุดยอดมาก สรรพคุณก็คืออะไร ตัวนี้คือเราทาแล้วหน้าของเราจะขาวและกระจ่างใสแบบนี้ และที่สำคัญคือ รูขุมขนของเราก็กระชับลง ฝ้ากระก็จางลงมากๆเลยค่ะ ตัวนี้สุดยอดผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ตัววีต้าสกินค่ะ ตัวนี้นะคะซองแบบนี้ 89 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ แนะนำเลยนะคะ ตัววีต้าลดสิวลดฝ้าได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะ และยิ่งตัวนี้นะคะ ตัว Good Night My Cream สุดยอดครีมมากๆเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าตัวนี้ถอดรหัสมาจากครีมในห้างกระปุกละเป็นหมื่นนะคะ เพื่อมาอยู่ในรูปแบบซองแบบนี้ค่ะ เพื่อให้คนที่มีงบน้อยก็สามารถใช้ครีมที่ดีๆ ครีมที่อยู่บนห้างได้ พวกเราถอดรหัสแบบนี้นะคะ บอกว่าสุดยอดมากๆค่ะ ครีมตัวนี้ ตัวนี้มีพลังงานหินด้านดีด้วยนะคะ เวลาเราใช้ค่ะ เราต้องพูดเรื่องราวดีๆค่ะ ทำไมเราต้องพูดเรื่องราวดีๆ เพราะว่ามันเป็นสินค้ามงคลค่ะ ถ้าเราพูดเรื่องราวไม่ดี หรือว่าคิดลบ หรือว่าคิดอิจฉานินทา คุณใช้ครีมนี้คุณจะไม่เห็นผลนะคะ นั่นแหละค่ะ คือครีม 2 ตัวนี้บอกว่าใช้ควบคู่กันสุดยอดมากๆค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยลอง หรือว่าใครที่อยากมีผิวหน้าสวยใสแบบนี้ คุณสามารถใช้ตัวนี้คู่กันได้นะคะ สุดยอดครีมแห่งปีเลยทีเดียวค่ะ